ถิ่นแคว้นไทยเมืองไหนไม่เปรียบปาน เมืองหนึ่งโบราณในการก่อนมาเป็นเมืองล้ำค่าของไทย ตากเมืองงามคนก็งามด้วยน้ำใจ ตากเมืองพระพุทธคุณอยู่ในสายเลือดและจิตใจคนไทยทุกถิ่น ตากของเรามี
สวัสดีครับ ผมนายไพฑูรย์ อินถาวร นายกองค์การบริหารส่วนตำบลมหาวัน ก็ในตำบลมหาวันครับ ก็มี 12 หมู่บ้านครับ มีสมาชิกอบต 24 คนครับ ก็หมู่ 2 เป็นหมู่ 1 นะครับ ที่ได้เข้าร่วมประกวดหมู่บ้านบ้านสวยเมืองสุข ของ เป็นตัวแทนของจังหวัดตากนะครับ ไปร่วม กับระดับ จังหวัด 17 จังหวัดภาคเหนือครับ ขอฝากหมู่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลมหาวัน ท่านคณะกรรมการไว้พิจารณาครับ
สวัสดีครับผม นายสินนท์ นุรังสีกำนันตำบลมหาวัน ซึ่งตำบลมหาวันนั้นมี 12 หมู่บ้าน ด้วยกันนะครับ ซึ่ง ในวันนี้นั้นก็มีหมู่ที่2นะครับที่ได้ทำการ เข้าประกวดหมู่บ้าน ซึ่งทางความสำเร็จ ในหมู่ที่2เนี่ย เมื่อก่อนมาก็มีความร่วมไม้ร่วมมือกันดีมากตั้งแต่ทางบรรพบุรุษมาแล้ว ซึ่งชีวิตการเป็นอยู่ของหมู่ที่2นั้นเป็นสมถะ เข้ากับเศรษฐกิจพอเพียงของทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นอย่างดียิ่ง และในวันนี้นั้น ก็ได้นำเข้าประกวดหมู่บ้าน ผมว่าเป็นส่วนดีอย่างยิ่งที่ทางหมู่2ของตำบลมหาวัน จะได้เข้าประกวด และจะได้ เชิดชูของระบบการเป็นอยู่ของ บ้านหมู่ที่2ตำบลมหาวัน ซึ่งชาวบ้านมีความรักความสามัคคีกันดีมาก ตำบลมหาวันนั้น และหมู่ที่2ก็เป็นการ ช่วยกัน ทางร่วมไม้ร่วมมือไม่ว่าจะเป็นทุกภาคส่วนของทางราชการ ถ้ามีเกี่ยวกับทางส่วนราชการตรงไหนมา หมู่2จะให้ความร่วมไม้ร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง ซึ่งในการนี้นั้น และในครั้งนี้หมู่2เองก็ได้เข้าประกวดหมู่บ้าน ในคราวครั้งนี้นั้น ผมหวังใจอย่างยิ่งว่าหมู่2ก็เป็นหนึ่งในจำนวนของหมู่บ้าน ที่มีความสงบเรียบร้อยมีความขยันมีความสามัคคีมีความรักกลมเกลียวกันอย่างดียิ่ง ในการนี้นั้น ผมดีใจครับที่หมู่2ของตำบลมหาวันได้เข้าไป ประกวด ระดับภาคอีกครั้งหนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมนายมงคลคบสน้อย ผู้ใหญ่บ้านบ้านใหม่แม่กุนเกณฑ์ ซึ่ง ช่วงนี้ บ้านใหม่แม่กุนเกณฑ์ได้มีโอกาส ได้เข้าประกวด หมู่บ้านบ้านสวยเมืองสุขในระดับเขต ก็ขออนุญาตแนะนำ หมู่บ้านบ้านใหม่แม่กุนเกณฑ์ บ้านใหม่แม่กุนเกณฑ์ สภาพโดยทั่วไปนั้น เป็นพื้นที่ ราบสลับกับพื้นที่ดอย ลุ่มๆนะครับ ประชากรส่วนใหญ่ก็ทำอาชีพเกี่ยวกับการเกษตร เนื้อที่ประมาณ 1,800 ไร่ ประชากร ทั้งหญิงทั้งชาย มีอยู่ 605 คน หมู่บ้านบ้านใหม่เมืองเกณฑ์ของเรานั้น หลักๆอาชีพก็คือการเกษตร ทำไร่ทำสวนปลูกข้าวปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะซึ่งเป็นอาชีพเสริมนะครับซึ่งบ้านใหม่แม่เกณฑ์นั้นได้น้อมนำเอาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาเป็นแนวในการปฏิบัติในการดำรงชีพ ซึ่งก็ถือว่า ประสบความสำเร็จในระดับหนึ่งทำให้ประชาชนหมู่ที่2มีความเป็นกินดีอยู่ดีนะครับลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน สภาพโดยทั่วไปนั้นนะครับทิศเหนือ ติดกับบ้านแม่กุหลวงตำบลแม่กุ ทิศใต้ติดกับบ้านแม่กุนเกณฑ์ทิศตะวันออกติดกับบ้านห้วยผักละ ทิศตะวันตกติดกับ สหภาพเมียนมานะครับซึ่งมีแม่น้ำเมยในเป็นเส้นแบ่งดินแดนนะครับ ประชากรส่วนใหญ่นะครับนับถือศาสนาพุทธ นะครับมีวัฒนธรรมประเพณีนะครับเหมือนกันส่วนใหญ่แล้วเป็นคนพื้นนะครับเป็นคนพื้นบ้านในด้านการปกครองก็จะแบ่งการปกครองออกเป็น ส่วนๆนะครับ ก็จะมีคณะกรรมการหมู่บ้าน นะครับมีหัวหน้าคุ้มนะครับมีอยู่ทั้งหมดจำนวน8คุ้มซึ่งในแต่ละคุ้มนั้นก็จะมีหน้าที่รับผิดชอบแตกต่างกันไปนะครับสำหรับทางชลบนะครับเกี่ยวกับความมั่นคงเนื่องจากสภาพปัญหาของ บ้านใหม่แม่เกณฑ์นั้นติดกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับซึ่งก็จะต้องมีการประสานงานเกี่ยวกับเพื่อนบ้านของเรานะครับโดยมีชุดความมั่นคงนะครับคือชุดชลบนะครับจะมีการจัดเวรยามนะครับเพื่อรักษาความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน อีกส่วนก็คือผู้สูงอายุนะครับผู้พิการนะครับทาง บ้านใหม่แม่เกณฑ์นะครับก็มีคณะกรรมการนะครับในแต่ละส่วนนะครับมีหน้าที่ที่ต้องดูแลเกี่ยวกับผู้พิการผู้สูงอายุนะครับโดยมีกิจกรรมมีการไปเยี่ยมนะครับเป็นระยะระยะ
ล้วนประกาศองค์เกรียงไกรให้ไทยนี้ยามที่ท่านมาเยือนเรายินดีมิตรไมตรีมากมายไม่ขาดแคลนก่อนจะลาจากไปซื้อของฝากมีมากมายหลายหลากจากชายแดนมีกล้วยตากอบน้ำผึ้งอร่อยแสนหากมาดแม้นได้ชิมจะอิ่มใจไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว จะลืมไม่ลงเลยเชียว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตากกันไหม ฉันจะเป็นไกด์นำเที่ยว จะลืมไม่ลงเลยเชียว ถ้าคุณไปเที่ยวเมืองตาก
ถิ่นแคว้นไทยเมืองไหนไม่เปรียบปาน เมืองหนึ่งโบราณในการก่อนมาเป็นเมืองล้ำค่าของไทย ตากเมืองงามคนก็งามด้วยน้ำใจ ตากเมืองพระพุทธคุณอยู่ในสายเลือดและจิตใจคนไทย
ดีจ้า ดิฉันนางเข้ามาก้นจลาค่ะอสมหมู่ที่2จ้ะ ได้วันนี้ก็ได้รณรงค์หยอดทรายอาเบดจ้ะ ป้องกันลูกน้ำยุงลายโรคไข้เลือดออกจ้ะ โครงการนี้ก็เป็นโครงการของโรงพยาบาลชุมชน ส่งเสริมสุขภาพจ้ะ
ในกรณีที่พบลูกน้ำยุงลายนะคะ ทางกลุ่มอสมก็จะได้ดำเนินการคว่ำภาชนะที่พบ แล้วก็จะทำการหยอดทรายไว้ให้กับเจ้าของบ้าน แล้วก็จะ ทำการบันทึกข้อมูล พบไม่พบส่งให้กับทางรพสตมหาวัน จะได้ทำการประเมินต่อ แล้วก็จะได้มีการให้ความรู้กับเจ้าของบ้านและประชาชน
สวัสดีค่ะ ค่ะอสมหมู่ที่2ค่ะ ชื่อวรรณภาคุปสาน้อย วันนี้ก็มีการจ้างน้ำหนักวัดส่วนสูงของเด็กแรกเกิด0 ถึง 5 ปี หน้าศูนย์สสมชของบ้านใหม่แม่โกนเกนเนี่ยค่ะ มันมีทั้งเด็ก ไทย กับประมาณอยู่ 40 คนแล้วก็เด็กต่างชาติอยู่สัก 30 คนนะคะเสร็จแล้วชั่งน้ำหนักส่วนสูงแล้วจะทำการบันทึก เสร็จแล้วก็ทำการส่งต่อที่รพสตมหาวันเนี่ยค่ะ ที่อนามัยแม่โกนเกนเนี่ยค่ะ
ใหญ่งามนามขององค์ แห่งไทยกว้างไกล ยิ่งใหญ่ไพศาล
นั่นแม่ปิง ที่รวมน้ำใจ ผูกพันสายทาน สายรักและสามัคคี
เลือดรักชาติศาสตร์กษัตริย์ยอมพลี ป้องปัตภีพลีชีพเพื่อไทยคงเป็นของไทยชั่วกาลชื่อตาของเราลือเรื่องมาอยู่ช้านานต้องรักษาชื่อเสียงให้ลูกหลานไว้ให้ตลอดกาลพวกเราจังหวัดตาก